มาก นี่ ชมพู่น้ำดอกไม้นะครับ ผิวมันจะเป็นสีชมพูถ้าโซนแสงแดด สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ มีเรื่องมา คุยกันอีกนะครับ พอดีช่วงนี้ว่างๆก็ทีนิดนึง ก็ไม่ใช่อะไร มีหลายท่านสงสัยนะครับ ถามมาว่าไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้ของผมเนี่ยที่ปลูกไว้เนี่ยแล้วก็มีหลายท่านรับเอาไปปลูกเนี่ย มันออกลูกช่วงไหน ออกลูกยังไงนะครับ จริงๆแล้ว ทั้งแม้แต่ต้นแม่ที่ผมเอามาปลูกเนี่ย เคยบอกหลายคนแล้วว่า ตอนรับมาเป็นกิ่งตอนยาวประมาณสักศอกหนึ่งอะ 30-40 เซนนี่แหละประมาณเนี้ย ผมปลูกไปประมาณ1 ปีกับ 3-4 เดือนนี่แหละ ก็ออกลูกแล้วนะครับ ส่วนไอ้ที่ผม ปล่อยออกไปเนี่ยเป็นกิ่งตอนจากต้นที่มันออกลูกแล้วในข้างหลังเนี่ยเห็นไหม ข้างหลังเนี่ย ต้นเนี้ยมันออกลูกแล้วแล้วผมตอนเนี่ยผมจะตอนกิ่ง ที่แก่ๆกิ่งใหญ่ ส่วนใหญ่ที่เอาไปก็ ถ้าเป็นต้น หมายถึงว่าถ้าเป็นต้นที่อยู่ในถุงดำนะ ก็จะสูงเกือบเมตรถึงเมตรนึงนะเมตรกว่าก็มี ซึ่งพวกเนี้ยมันเคยออกดอกมาหนแล้ว ซึ่งเอาไปพอไปปลูกปุ๊บลงดินมันก็ออกแล้ว หรือจะอยู่ในกระถางก็ออกในเข่งก็ออกคือผมปลูกลองดู มันก็ได้หมด ส่วนที่เป็นกิ่งตอนที่เอาไปเนี่ยจริงๆมันยาวนะผมตัดมันสั้นเพราะว่ามันจะสะดวกในการส่งแล้วก็ การที่จะไปอนุบาลให้มันฟื้นตัวมันจะง่าย ก็ไม่มีอะไรตรงนั้นนะครับ วันนี้ ก็จะมาตอบข้อสงสัยนะครับที่หลายท่านเคยถามว่ามันออกลูกช่วงไหนกันแน่ ก็จะพามาดูเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเพราะช่วงนี้มันเป็นฤดูออกพอดี เอาละครับที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือชมพู่น้ำดอกไม้ต้นแรกเลยนะครับ ต้นนี้ดูต้นนี้แล้วกันต้นนึงผมตอนออกไปเยอะมันเล็ก ต้นนี้ไม่ค่อยมีเวลาตัดมันก็เลยสูงหน่อยจริงๆแล้ว ถ้าเราตัดแต่งมันบ่อยๆมันก็ไม่สูงหรอก อันนี้ก็อยู่ประมาณสัก4 เมตร ถึงยอดนู้นนะ ส่วนในยอดนู้นนะที่เห็นนั่นนะเดี๋ยวผมก็จะตัดออกแล้ว กะเอาไว้สูงไว้สัก2.5 เมตรเต็มที่นะครับ ชมพู่น้ำดอกไม้ชนิดเนี้ย ไอ้ชนิดอื่นยังไงนี่ผมไม่ทราบนะ พูดถึงต้นที่ผมปลูกอยู่เนี่ยออกลูกทั้งปี มันจะออกลูกปลายตามปลายเนี่ยอย่างเนี้ย ปลายยอดอย่างเงี้ย เนี่ยพวกนั้นดอกไม้สีชมพูคือตอนเล็กๆมันจะม่วงอย่างเงี้ย อันนี้ในกรณีที่ถูกแดดได้รับแสงเพียงพอนะครับ เล็กๆก็จะม่วงอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องห่อแล้วเนี่ยช้าเดี๋ยวจะอด พอโตขึ้นโตขึ้นสุกมันก็จะเป็นสีชมพูนะครับม่วงมันจางลง คือออกลูกทั้งปีพูดง่ายๆเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ชมพู่น้ำดอกไม้ชนิดนี้ ออกลูกตลอดปี แต่ว่า มันออกไม่เยอะ ในช่วงระหว่างปีเนี่ยมันก็จะออก ไปทั่วนะกิ่งนู้นบ้างกิ่งนี้บ้าง ขึ้นอยู่ขนาดของต้น ยิ่งต้นใหญ่ก็น่าจะออกเยอะขึ้น เพราะมันไม่ได้ออก คือที่มันออกเยอะขึ้นเพราะว่ายอดมันเยอะขึ้นมันออกตามยอด ออกตามยอดที่แก่นะ ยิ่งต้นใหญ่ยอดเยอะมันก็จะออกเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ออกสลับกันไป แต่ที่เห็นโอ้ตรงนู้นเยอะเลยนู้นข้างบนเดี๋ยวทำบันไดมาห่อ แต่ที่เห็นมันช่วงนี้ที่ถุงขาวๆนี่คือห่อไว้ ที่เยอะช่วงนี้เพราะว่านี่เป็นฤดูของมัน นะครับ ฤดูนี้จะเยอะเป็นพิเศษก็คือหมายคล้ายกับ ไม้อื่นที่มันออกลูกเป็นฤดูนั่นแหละ สำหรับชมพู่น้ำดอกไม้พันธุ์นี้ ประมาณต้น ตุลานะจะเริ่มออกดอก เป็นฤดูของมันจะเยอะที่สุดช่วงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ผมห่อไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ยังมีอีกยังห่อไม่เสร็จอันนี้ลูกใหญ่แล้วนี่เห็นไหมเต็มกำแล้ว แต่ยังไม่สุก ช่วงนี้ยังไม่มีสุกเลย มันก็เคยนับเวลาแล้ว หลังจากที่มันดอกบานเนี่ย มันก็จะใช้เวลาประมาณ2 เดือนครึ่ง นะประมาณ2 เดือนครึ่ง ก็จะสุก นะครับก็ตอบข้อสงสัยทุกข้อนะครับ ว่ามันออกลูกช่วงไหนออกทั้งปี ออกลูกทั้งปี แต่จะมีช่วงที่ออกเยอะคือเป็นฤดู ก็คือตุลาคม ก็คือช่วงต้นหนาวหรือปลายฝนนี่แหละจะเริ่มออกมาเยอะๆ พอหลังจากหมดรุ่นนี้ไปรุ่นนี้สุก ก็จะสุกประมาณปีใหม่ รุ่นนี้จะสุกประมาณนั่นแหละปีใหม่ กลางๆถัดปลายธันวาถึงช่วงปีใหม่จะสุก แล้วพอหมดไปมันก็ไม่หมดอ่ะมันก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่จะน้อยลงแล้วจะเยอะที่สุดช่วงนี้ ถึงจะเยอะนี่ก็ไม่ได้ออกพร้อมกันทั้งต้นก็จะออกไล่ๆกันไปอย่างที่ให้ดูเนี่ย นะจับให้ดูมันจะมีลูกที่ใหญ่ เกือบกำปั้นแล้วก็มี แล้วก็ลูกเล็กๆอย่างเนี้ย ไหนอ่ะนี่ที่จับให้ดูเนี่ยเต็มเกือบเต็มถุงแล้วเนี่ยเห็นไหม ลูกใหญ่ แล้วก็ลูกเล็กๆนี่ยังเล็กอยู่เท่าหัวแม่โป้ง นี่อันนี้เท่าหัวแม่โป้งเนี่ยพวกนี้เท่าหัวแม่โป้ง นี่ใหญ่มันโป้งหน่อย อันนี้เพิ่งดอกเพิ่งจะบานไปไม่นาน เนี่ยอย่างเงี้ย ก็มี มันก็ไล่กันไปอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้ไม่มีลูกสุกให้ดูเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สีนะครับ สีมันอาจจะไม่ได้ออกชมพูทั้งหมด อันนี้มันร่วง ก็อย่างที่ผมเคย พูดไว้นั่น ถ้ามันโดนแดดโดนแสงเต็มที่เพียงพอเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงแต่ผมก็ไม่เคยวัดเลยนะว่ามันต้องแสงขนาดไหนนะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ชายนอกโดนแสงเต็มที่จะเป็นสีนี้เห็นไหมม่วงลูกเล็ก เสร็จแล้วเดี๋ยวพอลาสุกมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู สีมันจางลงไปอย่างที่บอก ส่วนที่อยู่ในต้นเนี่ย มันได้รับแสงน้อยมันก็จะเป็นออกสีเหลืองๆเหมือนทั่วไปอาจจะแกะนี้ให้ดูได้ อ่ะเดี๋ยวแกะนี้ให้ดู ลำบากนิดนึงเพราะถ่ายคนเดียวนะครับมือหนึ่งถือกล้องโทรศัพท์นี่แหละมือหนึ่งก็แกะ พอแกะไม่ดีเดี๋ยว หลุด เสียของอีกเนี่ยเห็นละเห็นแล้วแม่อันนี้เริ่ม ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเห็นสีไหมครับ แต่อันนี้ก็ยังมีสีออกอันนี้นิดๆนะสีเข้มๆหน่อยเห็นไหม เพราะว่า มันยังอยู่ในมีอยู่แสงส่องได้ถึงอยู่บางส่วน มันก็เลยออกสี เน้นมาทางมีเรื่อๆนิดนึงเนี่ยนะ แต่ถ้าอยู่ในร่มเลยเนี่ยมันจะไม่มีสีเรื่อๆเลยจะขาวแล้วก็พอสุกก็จะเหลืองเหมือนกับ ทั่วๆไปนะเพราะฉะนั้นไอ้ต้นเนี้ย มันก็จะมีสองสี คือสีออกชมพูกับสีเหลืองเวลาสุก ซึ่ง มันก็ไม่มีผลอะไรมันแค่สีเฉยๆรสชาติเหมือนกันนะครับโดนแดดมากโดนแสงมากโดนแสงน้อยต่างกันที่สีผิวแต่รสชาติเหมือนกัน นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีก ต้นนี้ปลูกไว้ที่ริม บ้านนะห่างบ้านแค่กี่เมตร น่าจะประมาณสัก 3-4 เมตรเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะ รับแสงได้ไม่เยอะ ซีกอยู่ด้านนอก ตรงนั้นมันเป็นสนามหญ้าไง กำแพงก็อยู่ห่างไปประมาณสัก 7-8 เมตรนะ มันก็เลย ได้รับแสงเยอะหน่อยซีกนู้น สีจะสวยหน่อย ถั่วมาด้านนี้มันจะไม่ได้รับแสงเนี่ยบ้านอยู่นี่เห็นไหม ก็จะบัง สีก็เลยอาจจะไม่ค่อยเข้ม ได้รับแสงแดดช่วงเช้าหน่อย มีไหมมีลูกใหญ่ๆที่เป็นสีไหม ช่วงนี้ก็ยังดีซีกนี้ได้แสงช่วงเช้านะครับซีกนี้ ด้านตะวันออกนี่ ยังรับแสงอยู่แต่ถ้าอยู่ในพุ่มจริงๆเนี่ยจะเหลืองอย่างเดียวเลยไม่มีสี ไม่ออกชมพูเลย แต่ วิธีแก้มันก็แก้ได้นิดหน่อยนะครับ ก็คือตัดทรงให้โปร่ง จริงๆแล้วมันควรจะโปร่งแบบนี้นะครับด้านบนเนี่ยให้แสงส่องมาได้พอแสงส่องได้ทั่วต้นลูกก็จะสีสวยแต่ว่าอย่างว่าแหละผม ตามอารมณ์นะครับ ว่างเมื่อไหร่ก็ลุยไม่ว่างก็ปล่อยไว้ มันก็เลยทึบๆมันจะดูหญ้ายังอยู่เนี่ยว่าตัดหญ้ายังตัดไม่หมดเลยไม่ยาคา มันก็เลยทึบหน่อยเห็นไหมน่ะ พอทึบปั๊บมันก็เลยสีไม่ค่อยสวยนะ นี่อันนี้หลังมดมาอยู่ดีแล้วมดแดงทำหลังนี้ นี่ต้องห่อแล้วเดี๋ยวต้องหาเอาถุงมาห่อ ก็ <coughs> เนี่ยข้างในต้น จริงๆแล้วควรจะโล่งนะตัดทั้งบน นั้นตัดออกให้แสงส่องออกมาถ้าแสงส่องออกมาได้ สีผลสีผิวมันก็จะสม่ำเสมอ นะครับ นี่ ลูกนี้อยู่ใต้ต้น นี่ก็ใหญ่แล้วนะดูเงาลางๆที่เกียจแกะ นะครับเนี่ย ก็วิธีห่อ เห็นห่อถุงไม่มีอะไรมากครับก็ห่อธรรมดาแหละเนี่ยเอาเชือกผูกเห็นไหม ถุงขุ่นๆหน่อยมัดปาก แค่นั้นเอง ต้นก็ตัดถุง ให้น้ำมันหยดออกมาไม่ให้ไอ้น้ำเกาะเดี๋ยวจะเน่า นะครับ สำหรับถุงเนี่ยขอบอกเลยนะครับถุงพลาสติกแล้วนี่ชัวร์สุดเนี่ย พลาสติกขุ่นๆเนี่ยดีที่สุดละ มีอยู่ปีหนึ่งจำไม่ได้ละ2 ปีที่แล้วหรือ3 ปีที่แล้วนี่แหละ ผมก็เห็นเขาโฆษณาขายถุงผ้าอะไรสปันปงสปันปอนอะไรเนี่ยพรุนๆนั่นแหละ ราคาก็ไม่ถูกนะ ก็สนใจ ดูแล้วมันน่าจะดีนะว่าง่ายๆก็เลยเอามาห่อ ปรากฏว่าโดนแมงวันทองเจาะหมดเพราะว่าไอ้ถุงนั้นน่ะ มันมีรูพรุนคล้ายๆมุ้งถึงจะหนาก็จริงแต่มันก็พรุนน้ำระเหยได้ถ้าน้ำระเหยได้ไม่พอ มันมีรูครับผมมาเล็งๆอยู่จ่าเลยแมลงวันทองมันเกาะปุ๊บมันก็แจ่หางลงไป เจาะที่ลูก ปรากฏว่าชุดนั้นเน่าหมดเลยเนี่ยเป็นช่วงฤดูปลายฤดูอย่างเงี้ย เน่าหมดนะครับ 2-3 เข่ง ใส่ถังพลาสติกกันนะ เยอะอยู่หลายสิบโลนะ เน่าหมดนะครับ ไม่เหลือเลยทางนั้นก็เลยเข็ดเลยเลิก เปลี่ยนกลับมาใช้ถุงเดิมถุงมันเดิมเพราะแต่ก่อนผมใช้ถุงแบบนี้แหละ แต่ผมว่ามันล้าสมัย ก็อยากจะให้นำสมัยหน่อยนะ ลงทุนไปซื้อมา ทั้งที่ถุงนี่ก็ถูกมาก นะครับไอ้ถุงเนี่ยแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่ง ก็ประมาณทักกี่ถุงหรือผมไม่เคยนับนะ ประมาณ10กว่าบาทเอง15 บาทเต็มที่12 ถึง 15เนี่ยถ้าจำไม่ผิด นะครับเนี่ยอันนี้ที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย ห่อไปแล้ว1แพ็คหมดแล้ว ห่อไปแบ่งแพ็คหนึ่งเนี่ยหมดที่เห็นเนี่ยนะที่ห่อไปแล้วเนี่ยนะ1แพ็คพอดี ก็เดี๋ยวเอามาห่ออีกรอเวลาว่างนิดนึง ยังเหลือเยอะนะครับ ก็ห่อได้เยอะ ถ้าเอาจริงๆได้หลาย ทีนี้ <coughs> ถ้าใครคิดจะปลูกหมายว่าขายผลเนี่ย ก็โอเลย ช่วงนี้จะเยอะ แล้วก็ ห่อแบบนี้มันก็ไม่ยากแล้วก็ปลูกก็ไม่ยาก ต้นนี้นะ ไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลง ปุ๋ยเหรอปุ๋ยเคมีไม่เคยใส่เลยนะ รู้สึกจะเอาขี้วัวมากองไว้เนี่ย สักครั้งหนึ่งแล้วมั้งตั้งแต่ปลูกมา3 ปีนี่ 3-4 ปีเนี่ยแต่ที่เป็นหลักก็คือเนี่ยไอ้ใบมันนี่แหละใบมันหญ้ามันเนี่ยมากองโคนๆอะไรเงี้ย มันก็ไปได้นะ แต่ว่าดินสมบูรณ์เหรอไอ้ดินนี่เป็นดินถมนะครับผมถมสูงประมาณ2 เมตรเมตรครึ่ง2 เมตรอ่ะเพราะเป็นนา ที่เก่าเนี่ยถมปลูกบ้านเนี่ย นะ แล้วก็มาปลูกตรงนี้ อันนั้นก็น้ำก็ใช้ท่อไอ้น้ำหยดนี่แหละถ้าหน้าฝนก็ปล่อยธรรมดาหน้าแล้งก็หยดบ้าง มันก็โอเค นะปลูกไม่ยาก ถ้าอยากก็เอาไปปลูกก็ ลองดูได้นะครับ ก็แต่ช่วงนี้ ที่ตอนไว้มันหมดแล้ว ไอ้ต้นที่อนุบาลไว้ก็รู้สึกจะเหลือต้น2 ต้นนี่แหละจะไม่เหลือแล้ว มันต้นข้างออกรากยากนิดนึงเท่าที่ผมตอนอยู่ ปกติผมจะตอนเดือนพฤษภานะต้นพฤษภา แล้วก็จะมาตัด เอาช่วงปลายปลายกันยา พอจากนั้นก็ไม่มีละเคยตอนช่วงนี้หมายว่าที่ไม่ให้ดูต้นฝนนะเคยตอน ครั้งสองครั้งนี่แหละปรากฏว่า ตอนเป็นร้อยได้ไม่ถึง10นะครับรากไม่ออกมันก็แห้งตายไป นะก็เลยตัดสินใจตั้งแต่นั้นมาก็เลิกละไม่เอาเสียเวลาด้วยนะครับไม่ออก กิ่งตายไปแล้วเสียเวลาอีกต่างหาก ก็เลยตองเอาไว้ตอนช่วงต้นฝนนะครับถ้าใครสนใจก็ รอปีหน้า นะครับช่วงฝนผมจะตอนต้นฤดูฝนแล้วก็ปล่อย ประมาณปลายเดือนกันยาก็จะ พร้อมนะ ส่วนตอนนี้ก็คงพามาชมกันแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวก็จะไป หาบันไดมาปีนขึ้นไปห่ออีกนี่นะ นี่ลูกหนึ่งสองลูก อ้ออีกเรื่องหนึ่ง แล้วถามว่าการห่อต้องเด็ดยังไงไหม คือไม่ต้องนะครับไม่มีการเด็ดผมห่อหมด ห่อหมดเลยอ้าวแล้วมันไม่เยอะเหรอมันก็เยอะอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูอันนี้ อ่ะดูอันนี้อยู่ เห็นไหมมีแสงเข้ามาลางๆมันก็เลยออกสีเหลือบๆหน่อยเนี่ยอันนี้มี4ลูกเห็นไหมไม่ได้เด็ดเลย เก็บไว้หมด ถามว่าแล้วมันไม่เบียดกันเหรอมันก็เบียดกันบ้าง แต่เท่าที่สังเกตดูคือถ้ามันเลี้ยงไม่ไหวเนี่ย จะหลุดร่วงไป ถ้าใครดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับจะเห็นว่าผมแกะออกจากใต้ถุงอันนั้นคือมันร่วง คือเลี้ยงไม่ได้มันจะร่วงออกไป ร่วงออกไปจนเหลือเท่าที่จะเลี้ยงได้นะครับ ถ้ามันเลี้ยงไม่ได้มันจะร่วงไปเรื่อยๆจนเหลือกระทั่งเลี้ยงได้คือส่วนใหญ่จะเหลือ ลูกหนึ่ง3ลูกแต่ก็มีบางครั้งที่4ลูกนี้อยู่ครบ แต่ว่ามันจะไม่สุกพร้อมกัน มันจะไอ้สุกใหญ่ก็จะพองก่อนไอ้ที่เหลืออยู่ก็จะลูกเล็กพอเราเด็ดไอ้ที่สุกออกไปที่เหลือก็จะพองออกมาสุกเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้ ไม่ยากครับง่ายๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะ ตอบข้อสงสัยได้เยอะแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ถ้าใคร อยากติดต่อพูดคุยก็ทักมาใน Facebook ได้นะครับอยู่ใน description ข้างล่างนะครับกล่องข้อความข้างล่างลงไปดูนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ